จัดให้ครับจัดให้เสมอครับ
เต้นอาหารเต้นอาหาร
บ่ได้เขาให้ใส่ท่า
คือบ่มีเพลงมา
เขาให้ใส่ท่าลิซ่าจั่งสิเต้นได้
อืม อืมเก่งหมอง
เว้าดู๋แต่บัดนี้
<laughs> นี่ฮอด FC บ่ธรรมดา
เดี๋ยวอันจานแฮปที่ร้องเพลงสู่ฟังนะครับ
<chuckles> FC มาเสยเนาะ ติดตามมาจาก YouTube นั่นเห็นแอดมาอยู่
อยู่บ้านบ่เล่น
เบอร์ซีนำโดดเด้อครับ
อยู่บ้านบ่ใครเล่นแต่เล่นแต่ยามเฮ็ดงาน
บ้านบ่ใครเล่นแต่เล่นแต่ยามเฮ็ดงาน
พี่เก่งเฮ็ดพี่ติดตามไหม
อ๋อ วันเฮ็ดงานก็เล่นได้ติเด้
พี่เก่งติดตามไหม
<laughs>
เอ้า
ตามแล้ว
เอ้าพี่เก่งติดตามไผ
จังหวะ
เขาลงใส่บัตร
อันใด
เบิ่งพี่เบิ่งพี่น้อยๆนี่
เฮ็ดงานก็เล่นได้ติ เพราะผมเฮ็ดงานอบต. <laughs> ผมเฮ็ดงานเทศบาลเก็บขยะ <laughs> เก็บขยะแล้วแล้วก็มาเล่น
อ๋อ
อ๋อโล่งโล่งบ่มีคนตามมา
บ่มีตัวครับมันน้อย
บ่มีเด้อของก็บ่มี
เกมนี้เป็นของเฮาแล้ว
ของก็บ่มี
เฝ้าใจเด้ออย่าอายเพิ่นเด้อ
แต่ว่าหั้นโคตรอยากอายเลยแฮปปีไหม
<chuckles> ไปก่อนหมู่พู้นว่าหั้น นี่แหละเออ
ไอ้หนึ่งเขาซุกไปเขาถาฟาร์มเขาอยู่น่ะ
นี้ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะครับ
มี FC มาดูด้วยครับ
ปสามกับปสามมาร์กไปแล้ว
FC มาเล่นนำเด้อ อย่าอายเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวชื่อเด้อ
แต่ปีนี้ FC
วันมีเวลาเล่นจนว่าได้ FC เนาะ
โอ้วงคือไกลแท้มัน
ผมพาขี่เคียงร่อน จะ
บ่มีปัญหาครับแฮปปี้เพิ่นพาจวดครับ
คนละขับมือหนึ่งมือหนึ่งเหรียญทอง
เราเบิ่ง
เราเบิ่งทุกคลิป
เรา
เราน่าจะประกล้าศขี่นะ
กล้า
ขี่เจตสกีอีหยังก็ในแมปหิมะนะเขาวง
บ่ต้องห่วงครับ
ห่วงครับ
มันมี
มี
คนละ
คนละ
เหรียญทอง
เหรียญทองครับ
ระดับ
ระดับเหรียญทอง
โอ้
เก่งกระเป๋าสามเด้อพี่ นี่นี่อยู่ล่างผมนี่ พี่เก่ง
เอา
กระเป๋าสามอยู่นี่นี่นี่
เอ้ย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 
เอามาร์กไว้คือบ่มาเอากระเป๋าสาม
เอาแล้ว
บ่เชื่อดอกแฮปปี้
หารถมาก่อน
ก่อน
มีรถยังเท่เลยรถอันนี้ อี แต่ของ
มีแต่กระยานนี่มันซ่อนกันได้บ่นี่
ยังเก่าขึ้นดีเศร้าแท้ เดี๋ยวรถขาวเบิดทิมเลย
เราเศร้าติดตามดิ
จะไปจัด FC ได้ครับ เราอยู่ติดที่ฟูรถเราดอก
ครับ วันอะไรครับ
เฮ้ย
ไม่ถ่ายครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอติมบ่ไอติมบ่
ได้เลย
เลยไปเลยรถยังมัน
เราเลยติมมาแล้ว
โอ้
ได้เลยติมมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ได้แล้วได้แล้วไปเลยคนละคันคนละคัน
เอาวงบ่
ใจละผู้หนึ่งนี่ มาเด้อมาเด้ออุดรหนองคายอุดรหนองคาย
บ่ไปคันเดียวกันดีกว่า
โอ้
ไปคันนั้นดีกว่าจังห้ามา
ไปขั้นใดนะ
มาคันนี้จังห้าไหม
มาคันนี้ยังห้าไหม
อ่า ไปนำกันแล้ว
ขนาดน้ำมันเต็มบ่น่ะ
เนี่ย
มันก็สิคือกันนะแต่มันจอดมันบ่ได้ไปไสเดะ
บ่แม่นหมายถึงว่ามันเต็มบ่คันนี้มันบ่เต็ม
เอามันมีคันบ่เต็มพร้อมบ่คันบ่เคยขี่
นี่
เอาเลยเด้อครับเด้อเริ่มพาธงเลยเด้อครับเด้อ
แน่นๆ
จวดรถ
จับแน่นๆจับแน่น
แน่นๆ
ก็แน่ๆก็
ไปเลย ไปตำมันเลย ไปตำมันเลยไปตำมันเลย
FC แฮปปี้นี่
ทางทางน่ะ
นั่นนั่นนั่นขี่มอไซค์เต้าหน้านั่น
<laughs> เดี๋ยวว่าตอนด่าทางข้างเลยไหม
นี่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 
ข่อยคือ สู้เหมือนมึงเด้นี่
ลงขามัน
โดดลงมา
โอ้
ตายวะมึงหมูมึงตายแล้ว
ทางนั้นยิงมาทางนั้นยิงมา ทางไก่ยิงมา
ไม่ใช่ล่ะ
นี่
พวกนึง
ยิงมาอีกอยู่
ๆยิงมาอีกอยู่
ขี่มอไซค์ไปทางไหน
ขึ้นรถเด้อ
คือจังยิงมาอีก
คือจังยิงมาอีกเนี่ย
ขึ้นรถเด้อ ขึ้นรถเด้อขึ้นรถเด้อยังมาหอดวงอยู่เด้อ
ไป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 เอามอไซค์ไปเอามอไซค์ นี่แม่
ฮะ
เอาสิพาไปไป
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้น
อือ
ยิงมาแล้วเออมายิงมา
คุณอยู่สะพานตอนหนาเฮา
ไปไป
อือ
ไปเลยวะใส่เลยวะ
อ้าวมันจะตายเด้อ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ดะ ดะเลยเนาะ
จัดไปจัดไป
ต่ำเลยนี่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 อยู่นี่ละนี่นี่อยู่หินอยู่หินหินไงนี่ลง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 
ใช่ มีตัวตัว
ยัง
โอ้ยจิตตัวมันคือบ่มีเอออยู่ไสวะ
ยังนี่ เรามาขี่รอแล้ว
เกือบเจ็บแล้วเกือบตายแล้วอยู่หินนี่อยู่หินนี่
กินใส่ปะ
ใส่ไปเลย
ได้
ผมยิงมัน หลายนัดแล้ว
อะไร
เออ อันละ
อะไรหินวะ
อย่าจื้อบัดนี้
มันคนละหิน แล่นอ้อมหินนั่นอยู่
เป็นปุ๋ยวงบัด
เป็นปุ๋ยวะ <laughs> เตะซ้ำไปอีกละเป็นปุ๋ยวะมึงบาดนี้ติ
สีมันมาตุ่มมาโฮมแล้ว ขึ้นรถเด้อครับยังบ่หอดวงอยู่
ครับผม ยามันหลายบ่ เฮาเก็บการ์ด คู่ต่อสู้บ่ได้บ่ ศัตรูบ่ได้บ่
ได้เก็บได้
เก็บได้เก็บได้
รถ
เก็บได้แต่มันเปลือง
เก็บได้แต่มันเปลือง
แฮปปี้รถ
พื้นที่
พื้นที่
อยู่ทางซ้าย
กัด
รถอยู่ทางซ้าย
อ๋อ
รถอยู่ซ้ายรถอยู่ซ้าย
กัดมาขับรถ
เอ้าไปไหมไปครับ
รถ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 
ให้เราขับก็ได้
เปลี่ยนคนขับติไม่จังได
รถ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 
แม่นหยัง
อ่าผมขับก็ได้
ฮัลโหล มันเป็นหยัง
ก็มันหมุนบ่ไป
หมุนบ่ไปนี่คือหยัง เน็ตบ่ไปบ่หรือแบบใด
ใส่ได้เด้อใส่
ครับ
โอ้ตอบมาได้ไหม
ซ่าแต่ละรถคันนี้
เอาหมุนนี่มันเน็ตเล่นบ่ได้หรือมันอีหยังซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนคันบ่ ว่ามันขี่ได้สองคนวะ
ขนาดมันยิงได้บ่บ่ได้
เปิดปิดไหมตัว ปิดเปิดไหม ฮะ ปิดเปิดไหม
ใจเย็นเด้อครับ FC เด้อเมียโทรมาให้เด้อ คนนึงถึงเมียให้แล้ว
เมียไผ
ทางขวา airdrop บ่ได้ไป airdrop ทางขวาทางขวา
ทางขวา
airdrop เต็มหลักเลย
ไป หลักเลย
ไอ้บุ๊ก
ไอ้บุ๊กบุ๊ก
ปุ่น airdrop
ปุ่น airdrop ลงแล้ว
โอ้
บ่แม่นละ
บ่แม่นละ
เบรกไว้อยู่เบรกไว้อยู่
airdrop airdrop เลยทางหน้า
ทางหน้า
ของเต็มอายะ
เต็มอายะ
น้ำมันพ่อบ่เหรอ
อย่าว่า airdrop
ลงน้ำลงน้ำ
เยี่ยมมาก
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ไปไปไป
ไป
airdrop ลงแล้ว
ลงแล้ว
เซราบัน
เซราบันนี่
airdrop ลง
airdrop ลงน้ำ
โอ้มัน ขามฝากคนหรือวะนี่นี่
ว่าไปดู
ว่าไปดู
ว่าอยู่แถว
อยู่แถวนี้บ่
บ่เห็นละ ลงน้ำ
มันมีควันขึ้นบ่
เอาเปลี่ยนเอารถ
เปลี่ยนเอารถคันข้างหน้าไป
ฟอร์จูเนอร์
ต้องสิมัด
ต้องสิมัน
ต้องสิมันคงก็กัน
โอ้ ไปเอา
airdrop airdrop
เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานนี่ airdrop มันน่าจะอยู่ฝั่งคุณครับ โอ้นี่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 
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
กลับขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้น
เห็น airdrop แล้ว
ระวังเด้อ
เดี๋ยว แต่ยิงควันให้อ้อมๆ โอเค thank you
ก็คือเทิร์นกันนั่น
เหมียม
ผู้ใดดึกกากันเอง
ถึงรถส้มถึงรถเหยียบ
ไปจุ่มแล้วเนี่ย
ซุปแน่ซุปแน่
ไอ้เจ้า
จุ่มแล้วเนี่ย
โอ้ ของเสียอีหลี มาเก็บความเสียอยู่
บ่อยเราเก็บน้ำเนาะ
ผู้ใดเป็นอย่าง
ก่อสร้างว่ามีคนเล่นวะ
ผู้ใดเป็นอย่าง
สวนเขียวนี่พะเยานี่มาเอาเด้อ
เบิดแล้ว
ว่าอย่าเราเก็บน้ำเนี่ยเอาเดียว
ว่าไปเฮ็ดอย่างเล่าเสร็จเด้
เบิดแล้ว
เราถือรถเต่า
เบิดของเบิดแล้ว
เขาวงเด้อเขาวงเด้อ
ของมึงไว้ไปเห็นไปก่อน
ผู้ใดมียาใหญ่เนี่ยขอเนี่ยจักอันครับ
แล้ว เรียนมาเบิ่งทางเนาะ
ใช่ล่ะเขาอยู่ไส
โอ้หมวกสามอยู่พี่
ยายเล่าแม่ผู้ใดมียาหลาย ยายเล่าเนี่ย
ได้แล้วบ่ครับยา
แล้วเนี่ย
ลงเปียวยาก่อนครับลงเปียวยาก่อน
เอาขึ้นรถก่อน
คนใดล่ะ
รถก่อน
หลังรถ
ขึ้นรถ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถก่อนรถก่อนขึ้นรถก่อน
วงมันแห้ง
วงมันแห้ง
ไปไปจวดจวดจวดเขาวงเขาวง
บ่ได้หยังเลย
บ่เห็นแล้วเก็บน้ำเสือ
โอ้ยเขาไปชุบเนี่ยแย่งกันสองคนอยู่ ได้ซีโฟว่านเดียวเลย
ก่อนมาชุบเราเนาะ
โอ้
เอฟเฟ่ยา
โอ้ย
บ่ต้องห่วงครับเหรียญทองครับเหรียญทอง
คนขับเหรียญทอง
เหรียญทอง
เสียงกดคีย์บอร์ดผมมันเข้าไม่บ่
บ่ครับ
บ่เข้าครับบ่เข้า
อ๋อโอเคเด้อ
เราฟาร์ม
เราฟาร์มยาหน่อยเด้อ
โอ้ airdrop ตกอยู่แล้ว
คุณ airdrop
โอ้มีรถหอดรถบัสเว้ยทั้งนั้น
มีคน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 
ที่สามมัน
กำลังลงพร้อมกำลังลง
กำลังลงพร้อม
ยำเลย
เฮ้ย ไปกดปุ่มผิดอีกแล้ว
เอาหมด
ลงไหมไม่ลงไหม
สีแขเลย
เราหมดแล้ว
ถอย
กดปุ่มซีรีส์โหลดไว้ กดลงรถ
โอ้ยมีคนสุ่มอยู่นี่มีคนสุ่มมีคนสุ่ม
อยู่ไหน
อยู่หินอยู่หินหน้าเบอร์สอง ระเบิดไประเบิดไประเบิดใส่มันหลายๆเลย
โอ้แพงเลย อีกแล้วอีกแล้ว สุดอีกแล้ว
ระเบิดเดี๋ยวก็ใส่รถ
เอาระเบิดบ่ได้ไปน้ำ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 
ตายมึงตายตายมึงตาย
ระเบิดใส่รถไป
เสือกเสือกโอ้บ่ตายวะ